สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Roommate CF24 ก็อย่าลืมกด Like กด Share กดติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนลบ background หรือว่าพื้นหลังนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะเพิ่มเติมในส่วนของการตกแต่งพื้นหลังใหม่นะคะ วิธีนี้เป็นวิธีง่าย ๆนะคะ เราไม่ต้องใช้แอปอะไรนะคะ แต่ว่าแค่ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ ก็ให้กดลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้พิมพ์คำว่า Remove.bg นะคะ ค่ะ เข้ามาที่หน้านี้ก็ให้เรามาที่เว็บไซต์ของ Remove ตรงนี้นะคะ ก็ให้เรากดลงไปเลยค่ะ ที่หน้านี้นะคะก็ให้เราไปที่คำว่า Upload Image นะคะ ก็กดลงไป1ครั้ง แล้วก็ให้เราไปเลือกภาพที่เราจะทำการลบพื้นหลังนะคะ ก็สมมติว่าเราภาพนี้เราก็เลือกภาพก่อนค่ะ ก็รอสักครู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ฉากหลังก็หายไปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะสังเกตว่าตรงนี้ยังมีติดสีดำมานิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นสีเดียวกันกับเสื้อเราใช่ไหมคะ ก็ทำให้ตัดภาพยังไม่ค่อยละเอียด เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าไปทำการ edit ตรงนี้นะคะ คือแก้ไขภาพนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็ให้เรามาที่ให้เลือกตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรามาที่ตรงนิ้วมือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ให้เราไปเลือกขนาดไซส์ของวงกลมที่เราจะทำการลบก็คือตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวปรับไซส์ก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราทำการลบบริเวณที่เป็นสีดำตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆลบนะคะ เนื่องจากว่าภาพเล็กนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นภาพใหญ่ก็จะลบง่ายหน่อยนะคะ ค่ะ เมื่อลบแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ ตกแต่งพื้นหลังเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ให้เข้ามาที่คำว่า background นะคะ ย้อนกลับมา จากนั้นนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะมี background ให้เราตกแต่งนะคะ แล้วก็ถ้าเลื่อนขึ้นข้างบนนะคะ ก็จะเห็นว่าบริเวณตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีแถบสีให้เราเลือกนะคะ เดี๋ยวเราลองเลยนะคะ ก็กดลงไปที่ background จากนั้นก็ลองไปเลือกสี สมมุติว่าเราจะเลือกเป็นสีเหลืองนะคะ ก็กดตรงนี้ แล้วก็เลือกว่าจะเอาระดับสีประมาณไหนนะคะ ก็ให้เราคลิกได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้กดโอเคนะคะ ค่ะ ก็จะได้พื้นหลังใหม่หรือว่า background ใหม่นะคะ หรือถ้าเราไม่อยากใช้ background ที่เป็นสีแบบนี้เราก็สามารถเลือกจากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ระบบให้เรามาก็จะมี อันนี้คือไม่มีโอเค ถัดมาก็คืออันนี้ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆลองทำดูเนาะ สามารถตกแต่งได้เองว่าเราจะตกแต่งแบบไหนนะคะ ค่ะ ก็เมื่อเราทำการเปลี่ยน background หรือว่าตกแต่ง background เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรามาที่ตรงขวามือข้างบนตรงนี้นะคะ ให้เรากดบันทึกภาพนะคะ ลงไปในโทรศัพท์แกลเลอรี่ของเราหรือว่าอัลบั้มโทรศัพท์ของเรานะคะ ก็กด1ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้มาที่คำว่า Download Image ตรงนี้นะคะ ภาพก็จะถูกบันทึกไปในแกลเลอรี่ของเรานะคะ ค่ะ ก็ให้เราออกจากหน้านี้ไปเลยนะคะ ออกมาแล้วก็ให้เราเข้าไปดูภาพเมื่อสักครู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ ค่ะ ก็คือภาพนี้เมื่อสักครู่ที่เราได้ทำการลบพื้นหลังแล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังใหม่นะคะ ค่ะสำหรับวิธีการลบพื้นหลังหรือว่าเปลี่ยนฉากหลังใหม่ก็มีขั้นตอนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆสิ่งใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนอในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ